หนูอยากรู้ว่าใครในที่นี้มีแบงค์อยู่เป็นจำนวนเยอะที่สุด โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ใครมีพวงมาลัยอยู่อ๋อพวงเงินสด เอาแบงค์โอ้โหเดี๋ยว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 ตายแล้ว สวัสดีค่ะ หนูต้องคานเข่าไหมเนี่ย มาจากไหนจ๊ะ มาจากสำโรงทำไมทำไมเราพกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ มีกี่ใบ มีกี่ใบ แอบบอกได้ไหม อุบไว้ก่อนเนาะ เศรษฐีนีท่านหนึ่ง เราต้องให้เขาหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวหนูแจก voucher ให้เลยจ้ะแม่จ๋า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุน food truck นะคะ และตอนนี้ ศิลปินของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะไปเจอกับเขากันหรือยังจ๊ะ กรุงละมุนของเราในวันนี้จะละมุนมากยิ่งขึ้น พร้อมกันกับผู้ชายคนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ โดยดรพลภูมิค่ะวิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นทำให้พวกเราได้มาเจอกับน้องไรอัลนะคะ ชูมือขึ้นมาได้ด้านหลังชูมือยื่นตัวขึ้นมา เห็นทุกคนนะจ๊ะขอวิดีโอด้วยนะคะ ในภาพเราจะนิ่งๆ แต่ตัวจริงเราขยับได้เลย เรียบร้อยค่ะ และขอเสียงให้กับไรอัลอีกครั้งหนึ่งละมุนมากๆเหมาะกับชื่อนะคะไปเลยอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ต เมื่อกี้นี้เราสัมผัสกับรสชาติความละมุนกันไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาสัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างไหมสัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างอ่ะตรงนี้มีขาแดนบ้างไหมจ๊ะ และเตรียมตัวกันให้ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ จากพี่จ๊ะนงผณีนั่นเอง เคยไหมเคยมาจากเขตไหนอ่ะคันนายาวเหรอ ของดีเขตคันนายาวคืออะไรบอกหนูหน่อยได้ไหมของดีทุ อย่างเลยแบบนี้ต้องแจกให้นะคะ ขออนุญาตเอาแจกให้เลย ไปรับเลยอ่ะ จ๋ามีใครขอไมค์หน่อยได้ไหมขอไมค์ให้ด้านหน้าหน่อยได้ไหมเออเอาสักหน่อยสิเอาสักหน่อยสิ เอาไมค์หนูก็ได้อะ ได้เดี๋ยวหนูเตรียมเตรียม voucher ไว้ให้เลยเตรียม voucher ไว้ให้เลยมี voucher แทนเงินสดนะคะให้ไปช็อปกันได้เลยที่ร้าน food truck วันนี้เอาของอร่อยมาจากหลายเขตมาจากเขตไหนจ๊ะ ของดีคืออะไรอะของดีคืออะไร ของดีประจำถิ่น ของมีอาหารอร่อยเยอะค่ะ มีอาหารอร่อยเยอะ โรตี มีโรตีเออ ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็คนที่อยู่ค่ะ โอ้ อันนี้ถือเป็นของดีเหมือนกันเพราะว่าคนที่อยู่ประจำเขตนี้หน้าตาดีด้วยแจกให้เลยค่ะ voucher นะคะเอาไปช้อปปิ้งกันนะคะเผื่อว่าชมคอนเสิร์ตไปแล้วคอแห้ง คอแห้ง ขอ voucher ด้านนี้เลยค่ะด้านข้างเลย ด้านข้างนี้นะคะสองท่านนี้นะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆเมื่อกี้นี้เราไมค์มาแล้วใช่ไหม ขอไมค์ standby ไว้หน่อยหนูขอตัวแทน ตัวแทนสักสามคน มาร่วมสนุกกับหนูมาค่ะ เชิญค่ะ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน วันนี้ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งลงก่อนเพื่อให้ทุกท่านเท่าเทียมกัน วันนี้กรุงละมุนของเรามีธีมงาน ธีมงานของเราเป็นสี พอจะเดากันได้ไหมคะ สีฟ้าเพราะฉะนั้นหนูขอคนที่คิดว่าตัวเองมีสีฟ้า อยู่ในตัว เยอะที่สุดค่ะ เยอะที่สุดจะเป็นเสื้อจะเป็นดิฉันก็เยอะเหมือนกันนะ เอาดีๆเข้าร่วมแข่งขันด้วยได้ไหม กี่ชิ้น หนึ่งนี่เรายังสู้ใครได้เหรอ นะกี่ชิ้นกี่ชิ้น หนึ่งสองสามอันนี้สามอันนั้นสี่อันนั้นขิงมาแล้วสี่มีใครให้มากกว่าสี่ไหม ห้าแล้วห้ามีใครมีสีฟ้าในตัวมากกว่าห้าไหมหกแล้วด้วยเพิ่มมาเรื่อยๆเลย มีเจ็ดแล้วค่ะเอาเติมอะไรเข้าไปอีกไหม เอาเติมเข้าไปเติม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 ก่อน เติมก่อน แปดละแปดมีมีใครขิงไหมจ๊ะมีใครสู้ไหม ไม่มีใครช่วยเขาเลยเหรอตรงนั้นกี่ชิ้นกี่ชิ้น เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดเลยเหรอจริงปะเนี่ยเอาดีๆเจ็ดเจ็ดเรา เก้าแล้วเขาเก้าแล้วคุณต้องสู้ เขาเก้าแล้ว และ เก้าครั้งที่หนึ่ง เก้า ครั้งที่สอง กี่ชิ้นสิบแล้วเหรอเขาสิบแล้ว สิบ เอาตอนนี้ยอดอยู่ที่สิบนะตอนนี้ยอดเขาดาวถอยหลังที่สิบ เก้า สิบเอ็ดเจ็ด สิบเอ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์ ห้าร้อยเก้า ค่ะตรงนี้ หน่อย ทีมงานเช็คหน่อยค่ะ สิบสองตรงนู้นน่ะ เออเขาเดินมา โอ้โห ตัวไปหมดเลยนะจ๊ะไม่มีใครมาช่วยเราอยู่บ้างเลยเหรอ มาเลยค่ะมาเลยค่ะตรงนั้นสิบสองเอาเรายืนรออยู่ตรงนี้ทำเป็นผู้หญิงสวยๆ สวยคณิตศาสตร์ กี่ชิ้นนะคะอันเนี้ย เมื่อกี้เขาสิบสอง สิบสองอันนั้นกี่ชิ้น